ค่าแรงแพงกว่าค่าสีนะ ก่อนซื้อสีคิดดีๆค่ะ ฮัลโหลนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาสู่รู้เรื่องสีที่บ้านของตัวเองนะคะ ก็จะมาแนะนำให้กับคนที่อยากจะเลือกซื้อสีทาบ้านเนอะอันเนี้ยคือจะมารีวิวสีทารั้วบ้านนะคะ ที่ทามาแล้วประมาณ 5 ปีนะคะ คือจะบอกว่าบางคนนะมองว่าเฮ้ยอายุการใช้งานของสีสำคัญไหมคุณภาพของสีสำคัญหรือเปล่านะคะ จะบอกว่าจริงๆมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ และเราจะพามาดูว่าแต่ละหลังนะคะรั้วบ้านเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะ กับการเลือกซื้อสีตั้งแต่มีมอกไม่มีมอกเกรดธรรมดาเกรดพรีเมียมอะไรนะคะแล้วก็จะพาไปดูสีตัวหนึ่งค่ะ ที่เราใช้กับรั้วบ้านของเรานะคะ คือสีที่ทำให้บ้านฉันดูรั้วไม่เก่าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ ถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นในเรื่องของเชื้อราดำนะคะ สีด่างนะคะ คราบเกลือที่มันเกิดขึ้นนะคะ จะบอกว่าหลังนี้นะคะ ใช้เป็นเกรดพรีเมียมนะ มีมอก.แล้วนะคะ เป็นสีกึ่งเงา แต่ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาของคราบด่างคราบเกลือพวกนี้นะคะ เกิดจากความชื้นนะคะ ที่มีอยู่ในผนัง สีรองพื้นเป็นปัจจัยสำคัญมากๆค่ะ เพราะเรารู้ว่ารองพื้นที่ลงไปเนี่ย มันเป็นรุ่นที่ไม่มีมอก.นะคะ ดังนั้นถ้ารองพื้นแล้วแบบไม่มีมอก.ต่อให้คุณใช้สีทับหน้าเกรดพรีเมียมแค่ไหนนะคะ ปัญหาก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครคิดที่จะซื้อรองพื้นราคาถูก แต่ขอสีทับหน้าเป็นราคาแพงเนี่ย ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะว่าคุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาเหมือนกำแพงบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหลังถัดไปแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังนี้ก็เช่นกันค่ะ ใช้เป็นสีกึ่งเงานะคะ ถามว่าทำไมมันไม่ได้เหมือนกันทุกหลังเลยเหรอ จะบอกว่าไม่ได้เหมือนกันทุกหลังค่ะ มันอยู่ทั้งสีโครงการที่เขาให้มานะคะ หรือว่าเราไปเลือกซื้อสีมาทาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นการทาสีรอบที่2แล้ว ส่วนของเราเราก็เลือกซื้อสีเองค่ะ บ้านหลังนี้นะ ถ้าเราสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่ามันมีการที่สีลอกล่อนออกมานะคะ หลังนี้มีการทาสีครั้งที่2แล้วค่ะ แต่ว่าการทาสีรอบ2เนี่ยไม่ได้มีรองพื้นปูนเก่าในการช่วยการยึดเกาะค่ะ เวลาสีเดิมมันเสื่อมสีใหม่ก็หลุดออกเหมือนกันค่ะ ส่วนหลังนี้ทาสีรอบที่3แล้วค่ะ ก็เลยสวยอยู่ค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ หลังนี้ทาสีส้มเนี่ยเป็นสีครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นสีของโครงการค่ะ เห็นไหมคะว่ามันหลุดลอกร่อนหมดแล้ว เพราะว่าสีเดิมมันเสื่อมสภาพนะคะ สีที่ไปทามันก็ไม่มีการยึดเกาะจากรองพื้นปูนเก่านะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดั้งเดิมค่ะ สีออกโทนเทานะคะ จะบอกว่าสีโทนเข้มเนี่ย มันสามารถเห็นรอย สีด่างแล้วก็คราบเกลือได้ชัดเลย สำหรับบ้านสองหลังนี้นะคะ เป็นสีดั้งเดิมค่ะ ก็คือตั้งแต่ต้นเลย โครงการใช้รองพื้นตัวธรรมดา แล้วก็สีทับหน้าตัวเกรดธรรมดานะคะ ไม่ได้มีมอก.ดังนั้นเมื่อผ่านไป 5 ปีสภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ อาจจะแบบดูไม่ค่อยสวยงามแล้วล่ะนะคะ ทีนี้มาดูบ้านของเรากันนะคะ บ้านเราเนี่ยซื้อสีเองค่ะ โดยการเลือกใช้สีรองพื้นเป็นสีอเนกประสงค์นะคะ กันความชื้น แล้วก็เป็นสีทับหน้าเกรด 10 ปีนะคะ ตอนนั้นก็โทนเป็นสีซีเมนต์นะคะ แต่ว่าด้วยนวัตกรรมของตัว ลอฟที่เป็นปูนที่เป็นซีเมนต์นะคะ มันออกมาแรกๆก็เลยไปซื้อมาทับอีกนะคะ เดิมก็จะเป็นผนังปูนแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราใช้ลอฟที่เป็นซีเมนต์นะคะ มาฉาบ skim นะคะ และนี่ก็คือ 5 ปีนะคะ มันก็ไปหมดแล้วค่ะ เอาปูนมาฉาบปูนอีกทีนึงนะคะ นี่ก็คือสภาพนะคะ ถ้าใครอยากได้ที่เป็นแบบออกแนวปูนซีเมนต์ทาภายนอกแบบนี้ก็ ต้องยอมรับนะคะ ว่าเดี๋ยว 5 ปีก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้คือ 5 ปี แต่ว่าฝั่งนี้ค่ะ เดิมเลยเนี่ยก็มีทั้งสีแล้วก็ปูน skim ค่ะ ด้วยความที่มันออกด่างไปแล้วอะค่ะ แล้วก็มีสินค้าตัวใหม่ที่ชื่อว่า Nippon Paint Momento Loft นะคะ มาในตลาดนะคะ เป็นสีน้ำอะคริลิก นนท์ก็เลยซื้อสีตัวนี้มาทาทับบนลอฟเดิมนะคะ ก็ถือว่ายังดูไม่เก่านะคะ คือแบบยังไม่เห็นรอยคราบด่างคราบเกลือหรือว่าเชื้อราดำอะไรนะคะ ก็ถือว่ามันช่วยอำพรางความเก่าของรั้วบ้านได้ดีเลยค่ะนะคะ สีลอฟแบบนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะทามาประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปประมาณสักปีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณสัก1ปีนะคะ ที่เป็นซีเมนต์เดิมมันก็จะเห็นคราบด่างนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะ เอา Momento Loft นะคะ ของ Nippon มาทาทับนะคะ สวยเหมือนกันนะนี่ ก็คือผ่านไปตอนนี้ก็คือ 3 ปีกว่าแล้ว ทีนี้มาดูกำแพงภายในนะคะอันนี้แหละที่บอกว่าเป็นสีเดิมเลย คือรองพื้นเราใช้เป็นตัวอเนกประสงค์นะคะ เป็นตัว Quick Primer ที่กันความชื้นได้ดี แล้วก็สีทับหน้าเป็นเกรด 10 ปีนะคะ ต้องบอกว่าสีที่เราเลือกเป็นสีแนวซีเมนต์นะคะ มันก็เลยอาจจะเห็นความด่างไม่ชัดเจนด้วย แล้วก็อย่างน้อยนะคะ เชื้อราดำไม่มีแน่ๆนะคะ ปัญหานะคะก็อาจจะเกิดจากรอยร้าวของตัว กำแพงนะคะ ที่ทำให้ความชื้นมันเข้าไปได้ แล้วก็ไปดันคราบเกลือออกมานะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ย พื้นดินตรงนี้ค่ะ เราตอนแรกเลยเราปลูกต้นไม้นะคะ คือโดยรอบบ้านนะคะ ปัญหารอบบ้านเนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้สีมันเกิดปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นดินมีความชื้นนะคะ รดน้ำต้นไม้อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ แล้วมาดูนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสีอะคริลิกนะคะ สี Nippon Momento นะคะ เราเอามาทำสไตล์ loft นะคะ ที่กำแพงนะคะ ถ้าแบบว่าสังเกตเลยนะ ก็คือมันยังดูใหม่อ่ะ ดูไม่เก่า ถือว่าสีแนวนี้ก็คือช่วยอำพรางความเก่าด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเทียบกับตัวผนังเดิม คือจะบอกว่าบ้านเราอ่ะเจอปัญหาน้อยที่สุดของบรรดา 5 ปีกว่าที่สร้างกันมานะคะ แต่ละหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็คือแบบเจอคราบด่างคราบเกลือคราบสกปรกเชื้อราดำไปเยอะแล้ว แต่เพราะว่าเราก็ยังถือว่าโชคดีหน่อยที่เราเลือกสีรองพื้นที่เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็สีทับหน้าที่เป็นเกรดสูงพอสมควรเนี่ย จึงทำให้ไม่เกิดปัญหาแบบนั้นนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น loft สไตล์ซีเมนต์ค่ะ พอดีมีอยู่บริษัทหนึ่งนะคะ ส่งสีมาให้ทดลอง ก็เลยเอามาทดลองกับผนังบ้านนะคะ อันนี้เราทำไปช่วงโควิดอะค่ะ ก็ 3 ปีแล้วนะคะ ก็มีอาจจะด่างบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นสีเข้ม ก็ถือว่า loft ซีเมนต์ของยี่ห้อนี้ก็ยังทนนะ ไม่ซีดเลยอะ 3 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพามาดู loft ที่ทำในผนังบ้านอีก
ตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Elegant ค่ะ ก็ยังมีขายอยู่ในห้างนะคะ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวฉีดสร้างลายเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหมคะ เนาะ อันนี้แบบเป็นประกายนะคะ อันนี้ทำเองค่ะ เป็นสีสร้างลายนะคะ วิธีการทำไม่ยากค่ะ มีขั้นตอนนะคะ มีวิธีบอกวิธีการใช้งานนะคะ ว่าเราควรทำแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ทำมานานแล้ว
ถ้าใครอยากมีผนังบ้านเก๋ๆ ไม่ซ้ำกับใคร มีสไตล์เป็นของตัวเอง ไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ Nippon Paint Momento ค่ะ มีหลายรุ่นมากเลย
หลังจากที่เราพาทัวร์หมู่บ้านเราไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะว่าสีแต่ละหลังมันเกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะ คือจริงๆจะบอกว่าที่มาของปัญหาทั้งหมดอะค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้จักว่าเราควรจะเลือกซื้อสีประเภทไหนนะคะ เตรียมพื้นผิวแบบไหนนะคะ ถ้าเรารู้ทุกขั้นตอนการทำงานละค่ะ ปัญหามันก็อาจจะไม่เกิดนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ อันดับแรกเลยคือเรื่องของการเตรียมพื้นผิวนะคะ 2 เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะเลือกซื้อนะคะ เราควรเลือกซื้อสีอะไรดีนะคะ 3 ก็คือเรื่องของขั้นตอนการทำงานของช่างนะคะ 3 สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญของการทาสีบ้านนะคะ ที่ทำให้บ้านของคุณนั้นสีสวยสดทนนานนะคะ 3 หลักนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ คือสีทุกยี่ห้อนะคะ มีข้อดีเหมือนกันหมดค่ะ เขาจะแบ่งเป็นเกรดธรรมดา เกรดกลาง เกรดสูงนะคะ ก็อยู่ที่เลือกเราจะเลือกว่ามีมอกไม่มีมอกนะคะ อายุการใช้งานสัก 3 ปีค่อยทา 5 ปี 7 ปีค่อยทาใหม่หรือ 10 ปีค่อยทาใหม่ แต่การปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะ แค่ว่ามันจะไปไวมากขนาดไหนนะคะ สีอ่ะคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแพง คุณอย่าลืมนะคะว่าค่าแรงแพงกว่าค่าสีค่ะ การที่เราจะทาสีตั้งแต่ ครั้งแรกนะคะ เป็นสิ่งสำคัญบ้านของคุณสร้างมามูลค่าหลักล้านค่ะ สีหลักร้อยอ่ะมันจะไป ทำให้บ้านคุณอยู่ยัน 30 ปีเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆนะคะ ให้กับคนที่ต้องการจะทาสีบ้านกำลังเลือกซื้อสีอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาคุยกับนนท์ได้นะคะ เรื่องสีคุยกับนนท์ได้ค่ะ เพราะว่านนท์เองก็อยู่ในวงการนี้มา 10 กว่าปีนะคะ ก็ถือว่ามีประสบการณ์ที่จะสามารถแนะนำให้กับคุณได้นะคะ หรือว่าถ้าข้อไหนที่นนท์คิดว่าเฮ้ยอันนี้มันอาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนนท์ก็สามารถที่จะไปหาคำตอบมาตอบกับคุณได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าค่าแรงแพงกว่าค่าสีนะคะ ก่อนซื้อสีคิดดีๆค่ะ ลงทุนครั้งเดียวขอให้มันสามารถที่จะอยู่ไปได้นานๆนะคะ เอาไว้รอบหน้าจะพาไปสู่รู้เรื่องสีอะไร เดี๋ยวมาบอกกันใหม่ ไปก่อนนะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสู่รู้เรื่องสีด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้านนท์จะนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสีทาบ้านมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ